เรายังไม่ได้ยินนะครับว่ารัฐบาลนั้นจะสร้างความมั่นใจให้กับญาติแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลอย่างไร จะอพยพอย่างไรด้วยวิธีการอย่างไร มีการประสานระหว่างประเทศข้างเคียงของอิสราเอลอย่างไรในการอพยพคนงานไทยให้กลับมาประเทศ แต่วิธีการที่จะให้แรงงานไทยนั้นลงทะเบียนเพื่อกลับประเทศไทยนั้นไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องครับเพราะอะไรครับ อิสราเอลยังคงตกอยู่ในภาวะสงครามซึ่งยังไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ การนำแรงงานไทยกลับประเทศอย่างปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ และอิสราเอลก็พร้อมตลอดเวลาที่จะอ้าแขนรับแรงงานไทยกลับไปทำงานอีกครั้งเมื่อเหตุการณ์นั้นสงบลง นี่คือสิ่งที่รัฐบาลนั้นจะต้องดำเนินการนะครับว่าจะสร้างความมั่นใจให้กับญาติของแรงงานไทยที่อยู่เมืองไทยอย่างไรว่าจะดูแลคนงานไทยให้กลับมาประเทศทุกคนโดยปลอดภัยครับ
Step แรกถ้าผมทำวิธีการทำที่รวดเร็วที่สุด คือขอให้ทางสถานทูตแจ้ง ชื่อ นามสกุลของคนงานทั้งหมดมันต้องมีอยู่ใน database อยู่แล้ว ว่าคนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน ก็ต้องเจรจานายจ้างและก็ผู้ บริษัทที่ดูแลคนงานที่โน่นทั้ง12 บริษัทตามที่ทีวีออกข่าวเนี่ย ให้เขาจัดรถ บัส นำคนทั้งหมดมาที่จุดหนึ่ง ที่ใกล้พรมแดน จอร์แดนให้มากที่สุด เพื่อเราจะได้ขนถ่ายออกให้เร็ว สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ว่าคนงานอยู่ที่ไหนมั่ง แล้วขอให้บริษัทที่จัดหางานที่ดูแลคนงานเหล่านี้ที่รับผลประโยชน์เหล่านี้ทั้งหมดให้จัดการขนคนงานมา ไม่ต้องรอให้ใครขึ้นทะเบียนจะกลับไม่กลับสภาวะสงครามนี้เอากลับมาก่อน ถ้ามันเงียบสงบและยังไงมันก็ต้องไปกลับไปได้อยู่แล้วเพราะเขาต้องการแรงงานไทยอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่ต้องกลัว ฉะนั้นคนงานอย่าไปกลัวว่าจะไม่ได้กลับมาอีกจะไม่ได้รายได้เอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน รัฐบาลก็ต้องตั้งงบประมาณเพื่อเอาคนกลับให้เร็วที่สุด เพราะว่ากระทรวงแรงงานเองก็มีงบของตัวเอง คือเงินของแรงงานเองนะ เป็นเงินกองทุน เพราะทุกคนที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศต้องเอาเงินเข้ากองทุน เพื่อเกิดสภาวะสงครามใดๆก็ตามจะได้กลับได้ โดยใช้เงินกองทุนนี้
มีเงินพร้อมอยู่แล้ว
มีเงินพร้อมอยู่แล้วแต่ไม่ใช้ และในขณะนี้สภาพคนงานที่อยู่ตามแคมป์ต่างๆที่ดูจากทีวีนะ ไม่ควรถ้าผมทำผมจะไม่มีอย่างนี้คนของผมจะต้อง อยู่ในที่ที่ปลอดภัยไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้ผมห้ามคนหนึ่งคนใดถือกระเป๋าเกิน5 กิโลกรัม และจะต้องออกให้พ้นให้เร็วที่สุด นี่ไปออกันอยู่ตรงนั้นถ้าเกิดระเบิดลงมาลูกนึงนี่ทำไง Step ที่2เมื่อได้คนเรียบร้อย ผมก็จะขนมาเมืองที่น่าจะใกล้ที่สุดที่ผมมองดูคือตั้งฐานของเราไว้ที่เมืองเจริโก ที่จะพร้อมที่จะข้ามไปพรมแดนจอร์แดนได้ แล้วก็ต้องเจรจากับรัฐบาลจอร์แดนว่าอำนวยความสะดวก ในการไม่ต้องตรวจลงตรา สำหรับพาสปอร์ตไทยเพื่อโยกย้ายถือว่าเป็นการ evacuation เพราะถ้าตรวจลงตราตรวจโน่นตรวจนี่เสียเวลาเพราะสมัยก่อนเมื่อผมอพยพผมเจรจา ตุรกีกับอียิปต์เลย ขอไม่ให้ตรวจลงตรา ให้ผ่านเข้ามาเลย แม้กระทั่งครั้งที่อพยพคนงานจากทริโปลีมาตูนิเซีย คนเวียดนามคนบังกลาเทศคนไลออกันอยู่หมด คนไทยอยู่หลังสุดแต่ผมเอาคนไทยออกมาได้ก่อนสุดเพราะผมทุบกำแพงเลย พร้อมกับเจ้าหน้าที่ เพื่อเอาคนไทยทั้งหมดออกมาก่อน นี่คือวิธีการที่จะต้องทำ จากนั้นคุณจะต้องมีทั้งความคิดมีทั้งความ เฉลียวฉลาดในการอพยพจะทิ้งไว้อย่างนี้ไม่ได้ step ที่3ก็คือตส่งเครื่องจากเมืองไทยไปรอรับเลยที่อัมมัน วันหนึ่งหาเอาไม่ได้สัก30เที่ยวก็ได้105เที่ยวก็ได้10เที่ยวก็ได้ ตีเครื่องเปล่าจากนี้ไปรับเพราะสนามบินเบนกูเรียนแม้กระทั่งเมื่อวานวันนี้ก็จะมีคนไทยกับโดยสายการบินเอลอัล ทำไมเขาขึ้นได้ และทำไมเขาจะไม่เปิดน่านฟ้าให้เราเข้า มันอยู่ที่การเจรจา หน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศหน้าที่ของกระทรวงคมนาคมที่ต้องเจรจา ถ้าหากจำเป็นจริงๆก็เจรจารัฐบาลจอร์แดน ขอเอาเครื่องลงมารับเพราะระยะทางจาก isarael ไปจอร์แดนนี่ไม่ได้ไกลมาก ขนไปทางบกก่อน แล้วส่งเครื่องเปล่าเราไปรับ คือเราไม่ให้เสียเวลาเลยมานอนรออย่างนี้ไม่ได้ บินวันละ5คน15คนมันไม่ใช่การอพยพ การอพยพก็คือจะต้องบินให้ได้วันละ 1,000 ถึง 2,000 คน
แม้ข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีให้กระทรวงคมนาคมไปประสานกับสายการบินพาณิชย์ภายในประเทศเพื่อที่จะส่งเครื่องบินไปรับคนไทยที่ประเทศ isarael หรือประเทศใกล้เคียงในกรณีที่น่านฟ้า isarael ปิด แต่นั่นไม่ใช่แผนที่เป็นแผนการอพยพเพราะว่าคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีเองก็ยังไม่สามารถที่จะให้ความมั่นใจว่าวิธีการหรือแผนการจะส่งเครื่องบินไปรับคนไทยนั้นเป็นแนวทางที่รัฐบาลได้มีการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเอาไว้แล้ว
แต่ละ flight ก็ต้องขอทุกหนเหมือนกัน ถ้าคุณมี flight กอไปจากแอร์เอเชียไปก็ต้องขอ flight นี้ไปก็ต้องขอเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็พยายามหาทางเร่งรัดว่าทุกๆ flight ต้องขอเนี่ย ถ้าเกิด 5,000 คนเนี่ย 6,000 คนเนี่ยมีเที่ยวบินได้ 200 คนก็ต้องมี 30 ใช่ไหม30 40 flight มันก็ลำบาก ผมเชื่อว่าทางกตพยายามจะเจรจาอยู่นะครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่ามันไม่เป็นช่วงเวลาปกติช่วงเวลานี้ ผมสมมุติเฉยๆว่าลำหนึ่งบินได้ 200 คนนะอาจจะ 150 อาจจะ 250 หรือเท่าไหร่ก็ตามที่ผมสมมุติเป็นตัวเลขเพื่อให้ทราบว่าต้องมีหลาย flight ที่บินออกไปเยอะมาก นะครับตรงนี้เราเพิ่งได้ flight หนึ่งหรือสอง flight เอง นะครับซึ่งยังไม่เพียงพอกับความต้องการของพี่น้องประชาชน ความสำคัญสูงสุดก็คือคนไทยต้องออกมาได้โดยเร็วที่สุด เพราะเราไม่แน่ใจว่าพอสงครามนี้จะยืดเยื้อหรือจะรุนแรงขนาดไหนนะครับ ผมก็ได้สั่งการท่านทูตไปว่า เรื่องเอกสารเป็นเรื่องรอง นะครับ ยืนยันครับว่าพยายามจะทำทุกวิถีทางที่สามารถทำได้ เมื่อกี้นี้ก็มีความสบายใจขึ้นมานิดนึงว่าทางท่านทูตเดี๋ยวเราจะ verify ข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าท่านทูตก็บอกมาบอกว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้พร้อมหมด ใครจะมาถ้ามีเครื่องบินพอก็ออกได้หมด สามารถขนย้ายคนเข้ามาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว แล้วก็ในพื้นที่อันตราย 0-4 กิโลเมตร ในกาซาเนี่ย 99% ของคนไทยได้ถูกอพยพมาแล้ว 99% ของชาวต่างชาติที่เป็นผู้บริสุทธิ์ได้ถูกอพยพมาจากโซน red zone เรียบร้อยแล้ว
ในเรื่องเวลาเดี๋ยว ยังรอยืนยันอยู่นะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ได้หารือเพิ่มเติมกับสายการบินพาณิชย์ประกอบด้วยนกแอร์แอร์เอเชียแล้วก็การบินไทยด้วยนะคะเพื่อสนับสนุนภารกิจครั้งนี้ตอนนี้เราตั้งเป้าอพยพว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้อพยพคนไทยให้ได้อย่างน้อยวันละ400 คนนะคะในขณะนี้มีผู้ที่ได้กรอกแบบฟอร์มของสถานทูตผู้ที่แสดงความประสงค์กับไทยมีทั้งสิ้น 6,778 รายนะคะ
การสู้รบระหว่าง isarael กับฮามาสที่ยังคงต่อเนื่องอยู่จนถึงขณะนี้ผ่านมาแล้ว1สัปดาห์นะครับ แต่รัฐบาลไทยก็ยังช้าเกินไปในการที่จะรับตัวคนไทยกลับประเทศ แต่ถือว่ายังไม่สายเกินไปครับถ้าเผื่อรัฐบาลจะเริ่มดำเนินการตามมาตรการที่เอกชนซึ่งมีประสบการณ์ในการขนคนออกมาจากลิเบียในช่วงสงครามกลางเมืองของลิเบีย สืบสวนความจริงต้องการให้รัฐบาลตระหนักถึงความปลอดภัยของแรงงานเป็นสำคัญ ชีวิตของแรงงานคือสิ่งที่รัฐบาลนั้นจะต้องตระหนัก และให้ความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดครับ
ตอนนี้ผมขอร้องอย่างเดียว รัฐบาลต้องประชุมคณะรัฐมนตรี เอาเงินขนคนกลับมาก่อน หาเช่าเครื่องวางแผนอพยพมา ถ้าลงที่ เทลอาวีฟไม่ได้ ก็มาลงที่อัมมาน ซึ่งระยะการเดินทางไม่ไกล และรถบัสตอนนี้ก็ว่างเยอะแยะ เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าใน isarael เราก็ไปเช่ารถบัสลักน้อยขนคนเรากลับ เจ้าหน้าที่การประสานงานเนี่ยมันมีจำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่ จากสถานทูตไทยในจอร์แดนเจ้าหน้าที่จากสถานทูตไทยใน ตุรกีเจ้าหน้าที่จากสถานทูตไทยในซาอุดิอาระเบียซึ่ง ท่านเอกอัครราชทูตดามบุญธรรมเนี่ย ก็เป็นคนที่ร่วมกันกับผมขนคนงานจาก ลิเบียเข้าประเทศกับ evacuation คน เมื่อตอนนั้นท่านเป็นเลขานุการเอกอยู่ที่ฝรั่งเศสก็ทางทูตฝรั่งเศสก็ส่งมา ช่วยพวกผมที่ พรมแดนตุนิเซีย และตอนนี้ท่านก็เป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำซาอุดิอาระเบีย ซึ่งท่านก็มีประสบการณ์ในการขนคนงานพร้อมกับผม พร้อมกับท่านสุธรรมนาทีทอง และก็รัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อน พวกเรามีประสบการณ์ที่ดีทั้งนั้นปลัดกระทรวงแรงงานจิรศักดิ์สุคนธชาติคือเรามีความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะต้องเอาคนของเรากลับให้เร็วที่สุด เราไม่รอมานั่งแถลงข่าวทุกวันไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องรออัปเดต ว่าใครตายใครอยากกลับใครอะไรไม่มีความจำเป็น คุณต้องเอาเครื่องไปเอาเขากลับมาก่อน ฉะนั้นงานนี้เป็นงานที่กระทรวงแรงงานต้องรับผิดชอบเต็มๆเพราะตัวกระทรวงแรงงานเป็นผู้ส่ง จะปฏิเสธไม่ได้ ตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงแรงงานต้องจัดบุคลากรไปรออยู่ที่พรมแดนหรือว่าเข้าไปใน isarael เพื่อช่วยเหลือกัน ไม่ใช่ มาแถลงข่าวเพื่ออยากคือตอนสมัยที่ผมทำเนี่ยผมเอาเจ้าหน้าที่แรงงานบินเลยนะ เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยยังตามปหลังเรามาเลย ทั้งที่เขาเป็นคนถือเงิน เราออกมาก่อน แต่ตอนนี้ ในกลุ่มคนงานเหล่านี้ทั้งหมด ใน 30,000 คนนี้ไม่มีเอกชนคนไหนได้ส่ง รัฐบาลเป็นผู้ส่งฉะนั้นรัฐบาลจะต้องรับผิดชอบ นี่ชีวิตมนุษย์ชีวิตคน คุณต้องไปเอาเขากลับ ถึงเวลาแล้วที่เมื่อเขากลับมาแล้ว แล้วฟ้าเปิดใหม่ ยังไงยังไง isarael ก็ต้องการใช้แรงงานไทยมันหนีไม่รอดหรอก